อ๋อวินายัก แม่อยากจะเอาเงินไปแจกคนจนหน่อยน่ะลูกถอนให้แม่ได้ไหม
ได้ครับแม่
สิทธิ คือฉันอุ่นนมไว้บนเตาเธอช่วยไปดูให้ทีว่ามันเดือดหรือยัง วางน้ำมันไว้นะฉันจะทาน้ำมันให้เขาเอง
ไม่อยากนวดให้ผมเหรอ เอาสิ เอาสิครับเดี๋ยวผมหยิบมาให้มาเลย มาครับไปนวดที่ห้องกันไปแม่ไปเร็ว
ปล่อยนะปล่อย ปล่อยฉันนะนี่ทำอะไรเนี่ยปล่อย
ผมเตือนแม่แล้วนะผมเตือนแล้วว่าอย่ามากั้นระหว่างผมกับสิทธิแม่น่ะต้องการอะไรกันแน่เนี่ยฮะบอกมาสิ ต้องการอะไรบอกมาเลย
ถ้าเกิดมีคนเห็นแกเข้าล่ะและถ้ามีคนเห็นแกก็จะไม่ได้สิ่งที่แกต้องการนะฉันพยายามปกป้องแกแล้วแกโอ๊ย
แม่ไม่ต้องปกป้องผมได้ยินหรือเปล่าแม่ผมไม่เข้าใจว่าแม่จะกังวลทำไมกันเนี่ยฮะ ทุกคนจะได้รู้ว่าที่ผมมาที่นี่เพื่อสิทธิเพียงคนเดียวเท่านั้นและภารกิจผมก็คือการได้ตัวสิทธิ
โอ๊ย
รุทรา นายทำอะไรแม่เนี่ยปล่อยเธอนะ
เธอไม่รู้หรอกว่าผู้หญิงคนนี้คืองูพิษนะสิทธิแม่น่ะก็แค่ห่วงแต่ตัวเองเท่านั้นเอง
โอ๊ย
ฉันบอกให้ปล่อยยังไงล่ะ
โอ๊ยโอ้โอ้โอ้
ฉันรู้ว่าแม่เป็นคนประเภทไหนและฉันก็รู้ด้วยว่านายเป็นปีศาจอะไร นายไม่สนใจครอบครัวหรือว่าชีวิตใครทั้งนั้นแล้วหลังจากสิ่งที่นายทำกับแม่นายวันนี้นายพิสูจน์ให้เห็นแล้ว
สิทธิเธอไม่รู้ว่าแม่เป็นยังไง
ฉันไม่อยากรู้หรอก นายออกไปให้พ้น ออกไปซะ ไม่งั้นฉันจะเรียกวินุและฉันจะบอกเขาว่านายทำอะไรและคอยดูกันแล้วกันว่าเขาจะทำอะไรนายบ้าง
ที่ฉันยอมเนี่ยเพราะเธอนะสิทธิไม่งั้นฉันคงจะเหวี่ยงแม่ออกไปแล้ว
เธอมาที่นี่ทำไมฮะ นี่เป็นเรื่องระหว่างลูกฉันกับฉันเธอเข้ามายุ่งทำไม
หมายความว่าไง
หมายถึงเธอไม่ควรจะมาที่นี่ไง
ใช่ค่ะแม่พูดถูก หนูไม่ควรจะมาที่นี่เพื่อช่วยผู้หญิง ที่อยากจะฆ่าลูกตัวเองอย่างไม่ลดละ หนูไม่ควรจะเข้ามาช่วยแม่ แต่หนูไม่ได้มาเพื่อแม่หรอกค่ะ หนูมาเพื่อตัวหนูเอง เพราะหนูเป็นผู้หญิงและหนูทนไม่ได้ที่เห็นผู้หญิงด้วยกันถูกกระทำหนูทนเห็นวิธีที่รุทราปฏิบัติกับแม่ไม่ได้และนั่นคือเหตุผลที่หนูมา คนเรามักจะพูดกันว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว แม่พยายามที่จะฆ่าวีนุกับหนูอยู่หลายครั้งแต่ด้วยพระเมตตาขององค์คเนศเราสองคนถึงยังไม่ตายยังไงล่ะ ในขณะเดียวกันลูกชายแม่กลับกำลังทรมานแม่และปฏิบัติกับแม่แบบนี้เห็นไหมล่ะ
นี่เธอพยายามขยี้แผลฉันเหรอ เฮ้ย
หนูมารักษาต่างหาก พ่อแม่หนูไม่เคยสอนให้หนูซ้ำเติม คนที่บาดเจ็บหรอกค่ะโดยเฉพาะถ้าเป็นผู้หญิงด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นใคร แม้จะเป็นศัตรูหนูก็ตาม
มันจรีกุณฑาไม่ต้องการให้เธอช่วยฉันไม่ได้อ่อนแอขนาดนั้น ฉันไม่ต้องการความเมตตาจากเธอฉันคือมันจรีกุณฑาและฉันจะตั้งใจทำทุกอย่าง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายของฉัน เข้าใจไหมฉะนั้นไม่ต้องมาเมตตาฉันหรอก
แม่ควรจะอธิษฐานขอความเมตตาจากลูกเลี้ยงของแม่นะคะ เพราะความรักของวินายัก อาจรักษาบาดแผลของแม่ที่เกิดจากลูกชายแท้ๆของตัวเองได้ ทำไมแม่ไม่บอกเรื่องนี้กับวีนุล่ะ
พอได้แล้ว เธอไม่ต้องมาบอกให้ฉันทำอะไรเกี่ยวกับลูกของฉันฮะเป็นห่วงตัวเองเถอะ หลังจากสิ่งที่เธอทำกับฉันชาตินี้ทั้งชาติฉันก็ไม่ยกโทษให้เธอ
หนูไม่ได้มาเพื่อขอให้แม่ยกโทษให้ หนูแค่เป็นห่วงแม่เท่านั้น
จะไปไหนก็ไปเถอะ
แต่เดี๋ยวก่อนนะ ก่อนที่จะไปหนูขอพูดอะไรหน่อยค่ะ หนูไม่ได้สงสารมันจรีกุณทราหรอกนะ หนูสงสารคนเป็นแม่สงสารแม่ที่มีลูกชายเป็นคนแบบนี้ ดูสิ่งที่วันนี้เขาทำกับแม่สิคะ หนูสงสารแม่เพราะเรื่องนี้ นี่ยาทาแผลใช้ซะ เพื่อเห็นแก่วินายักลูกเลี้ยงของแม่ นายหยาบคายกับฉันแถมนายยังใช้กำลังกับแม่นาย นายจะได้อะไรจากการทำตัวแบบนี้กันน่ะ ทำไมนายถึงทำเรื่องพวกนี้
ฉันกำลังทำเพื่อเธอนะสิทธิ ทุกอย่างที่ฉันทำเนี่ย ฉันทำเพื่อเธอ ทุกครั้งที่ฉันพยายามคุยกับเธอหรือว่าบอกอะไรเธอจะมีคนมาขวางเรา แล้วจากนั้นฉันก็โกรธ ขอสักครั้งนะสิทธิ แค่ตอบตกลงน่ะ แล้วเธอจะรู้ว่าฉันรักเธอมากแค่ไหนกัน
รักเหรอ นายเคยรู้ความหมายของคำว่ารักไหม ความรักคือสิ่งที่วีนุกับฉันรู้สึกต่อกัน เห็นสร้อยมงคลสูตรเส้นนี้ไหม นี่คือสัญลักษณ์ความผูกพันของเรา มันพิสูจน์ว่าจะไม่มีอะไรมาพรากวีนุไปจากฉันได้ สิทธิจะเป็นของวีนุตลอดไป และคงจะดีกว่าท่านนายคิดได้ซะตั้งแต่ตอนนี้
เธออาจสวมสร้อยมงคลสูตรเพื่อวิน แต่แหวนนิ้วเท้านี่ เธอต้องสวมเพื่อฉันคนเดียว
นายมันคนหลอกลวง เรื่องแบบนั้นจะไม่มีวันเกิดขึ้น
ให้ฉันช่วยนะ
ไม่ ฉันไม่ต้องการให้นายช่วย นี่นาย ฉันบอกว่า นี่
ฉันบอกแล้วไง ฉันบอกให้อยู่นิ่งๆยังไงล่ะ แต่เธอไม่ฟังฉันเลย ฉันรู้ว่าเธออยากจะไปจากฉันนะ แต่ดูสิสิทธิเธอน่ะทำลายความสัมพันธ์ของเธอแล้ว
สร้อยมงคลสูตรเส้นนี้เป็นแค่สัญลักษณ์ของความผูกพัน แต่ไม่ใช่ความผูกพัน สร้อยอาจขาดได้แต่ความผูกพันจะยังคงอยู่ และถ้ามีใครพยายามทำลายความผูกพันนี้ ฉันจะฉีกพวกเขาออกเป็นชิ้นๆ